สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะทดสอบนะครับลับมีดกีวีนะครับ เป็นมีดที่ผลิตในประเทศไทย Made in Thailand นะครับ แล้วก็ครัวไทยเราก็ใช้ เยอะเหมือนกันนะครับ มีดในครัวนะครับ เป็นมีดที่ค่อนข้างจะ บางมากๆนะครับ ประมาณ มิลหรือสองมิลประมาณนี้น่าจะประมาณสองมิล นะครับ อันดับแรกนะครับผมจะลับด้วย หินสังเคราะห์ที่มีขายตามบ้านเราก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเวลาที่เรา ใช้หิน สังเคราะห์นะครับ ส่วนมากเราก็จะซื้อ ตามร้านที่มีขายใน ตลาดบ้านเรา ตัวนี้เป็นห้าเสือนะครับ เป็นห้าเสือ ผมจะลองลับด้วยด้านที่ละเอียดของห้าเสือก่อน ก็ความละเอียดก็อยู่ประมาณที่สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบกริตนะครับ สองร้อยสี่สิบกริต เพราะว่า หินตัวนี้นะครับเป็นหินที่ มีขายอยู่ทั่วไปในบ้านเรา นะครับ แล้วก็มีดก็เช่นเดียวกัน เป็นมีดที่ขายอยู่ทั่วไปในตลาดบ้านเรานะครับ เป็นมีดที่ คุณภาพใช้ได้นะครับสำหรับงานในครัว แต่ส่วนมาก ตามบ้านเราก็เวลาที่ ใช้มีดแล้ว ถ้ามีดไม่คม ก็จะ ไม่ค่อยจะลับกันนะครับ ส่วนมากก็ใช้กรีด ครกนะครับ กรีดตุ่มบ้าง กรีดครกบ้างนะครับ นี่ใช้ด้าน ละเอียดของหินนะครับ ที่จริงมันเป็นมีดที่บางๆนะครับ เป็นมีดที่ลับไม่ยาก เป็นมีดที่ลับง่ายมากเลย การเอียงองศาคมก็ เอียงให้องศาต่ำสุดนะครับ พยายามต่ำนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ต่ำสุด คือพยายามให้ต่ำๆเอาไว้ เพราะมีดมัน เป็นมีดที่บางมาก องศาคมมันก็จะอยู่ค่อนข้าง แค่นี้ก็ได้คมแล้วนะครับ นี่ได้คมแล้ว รับแป๊บเดียวนะครับ ได้คมแล้ว แต่เนื่องจากว่าเป็นมีดที่บางมันก็เลยลับง่าย ครับ ตอนนี้ได้คมแล้ว ก็ คมที่ได้ก็เป็นคมที่ ตามความละเอียดของหินนะครับ สองร้อยสี่สิบ กริตมันก็จะได้คมระดับ หนึ่งนะครับ ดูจากที่ลับไป นะครับ เราจะได้คมประมาณไหน ครับ คมที่ได้ ก็จะประมาณนี้ ครับจะได้ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรีดกระดาษดูนะครับ หลังจากที่เราลับ เสร็จแล้วกรีดกระดาษ ดูก่อนว่าผลของการลับด้วยหิน ไทยตราไทยเรา นะครับว่ากรีดกระดาษได้ดี นะครับ กรีดกระดาษได้แต่มีติดบ้างเพราะว่าคม สองร้อยสี่สิบกริตนี่มันก็จะยังไม่เรียบเนียน ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นเราก็อาจจะ เช็ดด้วย แผ่นหนังนะครับ เป็นหนังเคลือบด้วย เคลือบด้วยก้อนขัดสีฟ้า นะครับ แต่เวลาเราลับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการล้างมีดให้ดีๆนะครับ เผื่อใครที่กลัวว่าจะ เกิดการปนเปื้อน จากสิ่งสกปรกที่มีอยู่ ตาม อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ แล้วก็อาจจะ ล้างมีดก่อน ก่อนที่จะใช้งาน เพราะสิ่งสกปรกส่วนมากมันก็มีอยู่ทุกที่นะครับ มีอยู่ทุกที่อยู่แล้ว หลังจากที่เราเช็ดด้วย แผ่นหนังนะครับ ลับด้วยหินตา ตาห้าเสือ แล้วก็เช็ดด้วยแผ่นหนัง ก็จะได้คมอยู่ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ ครับก็ถือว่าคมใช้ได้นะครับ ถ้าลับด้วยหินธรรมดาของไทยเรา ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองกรีดกระดาษดูอีกครั้งนึง ทดสอบด้วยการกรีดกระดาษนะครับ นะครับ ก็จะกรีดได้ ลื่นดีมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะให้คมมัน รู้สึกว่าเนียนมากยิ่งขึ้น เราก็อาจจะลับต่อด้วย หินที่มีความละเอียดมากกว่านี้นะครับ มันก็จะได้คมที่ดีขึ้น เพราะว่าหินก้อนนี้มันจะความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กริตนะครับ ด้านหยาบก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบ ด้านความละเอียดก็สองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวเรามาทดสอบลับเพิ่ม ด้วยหินโคลนใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ว่า ผลที่ได้มันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม นะครับ เป็นหินโคลนใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช ความละเอียดก็ไม่เกิน สามพัน กริตนะครับตอนนี้ น่าจะอยู่ประมาณสักสองหรือสามพัน หินโคลนใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ ก็เป็นหินที่ค่อนข้างจะ ลับดีนะครับ ใช้ได้เลย เป็นเหล็กใช้ได้นะครับ ไม่ขี้เหร่ จะหันด้านที่ มีหินดีๆก่อน เนื่องจากว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างจะบางนะครับ เพราะเราลับแป๊บเดียวก็ได้คมแล้ว นี่ครับ ที่จริงตอนนี้ก็ได้คมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองกรีดกระดาษดูครับว่ามันจะ ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงกว่าเดิมนะครับ การลับมีดด้วยหินแตกแตกที่แตกต่างกันนะครับมันก็จะ ผลลัพธ์ก็ จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ บางทีอาจจะดีขึ้นหรือบางทีอาจจะแย่ลงก็ได้ นะครับ เดี๋ยวลองกรีดกระดาษดูนะครับ นะครับก็ใช้ได้นะครับก็โอเคอยู่ สามารถติดกระดาษได้ ไม่ติดขัดนะครับ ก็ถือว่าโอเค อันนี้เป็นการลับด้วย หินนะครับสังเคราะห์ก่อนนะครับสังเคราะห์แล้วก็เช็ดด้วยแผ่นหนังก็สามารถกรีดกระดาษได้ และมาลับเพิ่มเติมด้วยหินใต้ จากนครศรีธรรมราชก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ ก็กรีดกระดาษได้นะครับก็ใช้ได้ เดี๋ยวถ้าหากว่าเราอยากจะให้มัน เพิ่มความคมมากยิ่งขึ้นเราอาจจะต่อด้วยหินที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะลับด้วย หินจังหวัด ตรังนะครับ หินจังหวัดตรังก้อนนี้เป็นหินที่ บ่อหินอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับภาคใต้ของเรา ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สามพัน กริตครับก้อนนี้ เป็นหินโคลนสีดำ ละเอียดประมาณ สามพัน กริต ก้อนนี้ก็ลับดีครับ แต่ถ้าหากว่ามีดของเรานั้น มีคมที่ค่อนข้างจะสึกมากเราก็ต้องไปรับ ตั้งคมก่อนก่อนที่จะมาลับก้อนนี้ นะครับเพราะว่า เป็นหินค่อนข้างละเอียด ทำให้การกรีดเหล็กมันก็จะช้าไปด้วย ถ้าหากว่าเราไม่ ตั้งคมด้วยหินที่หยาบมากกว่านี้ก่อนมันก็จะทำให้ลับ ด้วยหินก้อนนี้ยากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้คมเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะหินมันมีดมัน ค่อนข้างบาง เพราะนั้นการลับมันก็แป๊บเดียวมันก็ได้คมแล้ว ตอนนี้ก็ได้คม ได้คมดีแล้วนะครับ สำหรับการลับด้วยหิน หินโคลนเมืองตรัง นะครับ หลังจากที่ลับด้วยหิน โคลนนครศรีธรรมราชไปแล้ว เดี๋ยวลองกรีดกระดาษดูอีกครั้งนะครับ ว่าผลที่ได้ จะเป็นยังไง จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่า ก็ความรู้สึกนะครับ จากการที่ลับด้วยหินก้อนนี้ มันจะทำให้การ กรีดกระดาษได้ง่ายขึ้นนะครับ คมจะลื่นดีมากขึ้น เห็นไหมครับ มันจะ กรีดได้ลื่นมากขึ้นไม่ค่อยติด นะครับสำหรับการลับด้วยหิน หินโคลนเมืองตรังนะครับ ลับดี ให้คมมีดที่ค่อนข้างดีทีเดียว เดี๋ยวดูดูคมอีกครั้งหนึ่ง ครับคมมีด มันจะเกิดแสงสะท้อนหน่อยหนึ่ง แสงสะท้อนของแสงไฟ ไม่แน่ใจว่าโฟกัสมันได้หรือเปล่า กล้องโฟกัสอยู่ที่จุดไหนไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้หน้าจอจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ ครับก็จะได้คมประมาณนี้ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะได้คมที่ ดีมากกว่านี้นะครับ มันก็ยังมีหินญี่ปุ่นนะครับ ที่เราสามารถที่จะหามาใช้งานได้ ก็ตั้งแต่ สี่พัน กริดขึ้นไปนะครับ จะมี หินญี่ปุ่นขาย อย่างก้อนนี้นะครับ เป็นเศษเศษหินนะครับ ผมเคยทำมันแตก เป็นหินญี่ปุ่นยี่ห้อ King สี่พัน กริด เดี๋ยวผมจะลับต่อด้วย หินญี่ปุ่นก้อนนี้นะครับ สี่พัน กริต จริงๆก็มันจะยาว แต่นี่มันหักไป เลยครึ่งนะครับ หักไปเยอะเหมือนกัน เป็นหิน ญี่ปุ่นนะครับที่ผลิตจาก ดินเหนียวนะครับ เป็น วัสดุในการยึดเกาะ ความละเอียดอยู่ที่แบบอยู่ที่ สี่พัน กริตนะครับ หินญี่ปุ่นนี่ความละเอียดค่อนข้างจะแน่นอน นะครับ มาตรฐานค่อนข้างจะ แน่นอนและตายตัว ตามกริตที่บอกไว้นะครับ สี่พัน กริต ถ้าเป็นก้อนเต็มๆมันจะรับค่อนข้างดี แต่ก้อนนี้มัน หักไปครึ่งหนึ่งนะครับ หักไปครึ่งหนึ่งมันก็ยังพอใช้ได้ แต่อาจจะรับไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าก้อนมันไม่เต็ม เดี๋ยวโอกาสต่อไปผมจะเอาก้อนเต็มๆมา ลับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอดีวันนี้ไม่ได้เตรียมไว้ แต่ก้อนนี้มันอยู่ใกล้มือก็เลยหยิบมาเลย ตอนนี้ก็ น่าจะได้คม ตามที่ มีดและหิน จะสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าการลับมีดนั้นหินกับมีดนะครับก็ต้องเป็นไปในทางเดียวกัน ถ้าหากว่ามีดดีแต่หินไม่ดี การลับมันก็จะได้แค่ระดับของหิน นะครับ แต่ถ้าหากว่าหินดีแต่มีดเหล็กไม่ดีนะครับ การลับมันก็จะได้แค่ ความ สามารถของมีดนะครับ ดูคม ที่ลับเสร็จด้วยหิน สี่พัน กริตนะครับ ก็จะได้คมประมาณนี้ เป็นมีดกีวีนะครับ มีดกีวีของไทย Made in Thailand ก็จะได้ คมประมาณนี้เดี๋ยวลองกรีดกระดาษดูครั้งสุดท้าย หลังจากที่เราลับด้วยหินไปหลายก้อนนะครับ กรีดกระดาษดูนะครับ หลังจากที่ลับเสร็จด้วยหิน สี่พัน กริต ยี่ห้อ King ของญี่ปุ่น นะครับก็จะลื่นขึ้น การกรีดกระดาษง่ายขึ้นลื่นขึ้น นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ความความคมความคมที่สามารถใช้งานกับ ครัวไทยของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ก็ น่าจะ เต็มที่แล้วเกินพอแล้วนะครับครัวไทยของเราก็ มีดคมระดับนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ ได้ประมาณนี้ ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่ง ได้ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ทดสอบให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการลับมีดกีวี มีด Made in Thailand ของไทยเรานะครับ ก็เป็นมีดที่คู่ครัวไทยมายาวนานนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ